วันนี้จะพูดเรื่องสมดุลของร่างกายนะครับ ถ้าเราเคยได้ยินคำนี้เนี่ยคำว่าหยินหยางเนี่ยนะครับเราได้ยินเป็นสัญลักษณ์ที่เราเห็นสีดำกับสีขาวที่มันอยู่ในรูปกลมๆเนี่ยแบ่งอย่างละครึ่ง จริงๆมันคือสมดุลร้อนเย็นนั่นเอง แต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดหยินหยางหรือสมดุลร้อนเย็นที่เกี่ยวกับ body หรือร่างกายเรา เราจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับอย่างอื่นนะครับหยินหยางนี่มันอยู่ในทุกสรรพสิ่งเลยนะครับแต่เนี้ยวันเนี้ยจะพูดว่าร่างกายเรากับหยินหยางหรือร้อนเย็นเนี่ยมันคืออะไร มันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็มันเกี่ยวอะไรกับตัวเราเดี๋ยวจะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฟิร์นค่ะ
พี่เอกครับ
พี่เอกนะคะก็เป็นแฟนของเฟิร์นเองนะ เราสองคนก็เป็นคนรักสุขภาพแล้วก็ชอบศึกษาหาความรู้แล้วก็ทดลองเรื่องสุขภาพกับตัวเองนะคะ แล้วก็เห็นผลมาแล้ว แล้ววันนี้ก็มีคอนเทนต์สุขภาพที่แบบน่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่อยากจะให้เพื่อนๆลองฟังลองเรียนกันดูนะ วันนี้พี่เอกจะเอาเรื่องอะไรมาพูดกัน
อ่าแบบนี้นะครับ คือร่างกายคนเราเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรามองด้วยแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็น สิบสี่ ระบบนะครับ ก็จะมีระบบอาหาร ระบบหายใจ ระบบสืบพันธุ์อะไรก็ว่ากันไป แต่จริงๆแล้วนะครับ ทุกระบบเนี่ย มันจะต้องมีการทำงานที่สอดคล้องของอุณหภูมิด้วยนะครับ ก็คืออุณหภูมิร้อน แล้วก็อุณหภูมิเย็นนะครับ คำว่าอุณหภูมิร้อนเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยนะครับ เขาหมายถึงคำว่าหยาง หยางจะเป็นลักษณะสีขาว ถ้าเราดูในรูปที่เราเคยเห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นด้านขาว
อืม
ขาวนี่ก็คือมีพลังมีแสงก็คือให้ความร้อน ส่วนหยินเนี่ยเราจะเห็นเป็นด้านสีมืดๆดำๆเนี่ยนะครับ อันนี้หมายถึงความเย็นนะครับ จริงๆแล้วหยินหยางเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าร้อนเย็นอย่างเดียว มันแปลอะไรที่มันเป็นขั้วตรงข้ามอะ เช่นดีชั่ว หญิงชายอะไรเงี้ย แต่วันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ body เพราะฉะนั้นจะเน้นในเรื่องของร่างกาย ก็จะพูดในเชิงของร้อนเย็นแล้วกัน ต่อไปนี้ผมจะใช้คำว่าร้อนเย็นแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจเพราะว่าเราเป็นคนไทยจะพูดแบบง่ายๆแล้วกันนะครับทีนี้ร่างกายคนเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในระบบไหนก็แล้วแต่นะครับ มันจะประกอบไปด้วยสองอย่างก็คือความสมดุลของร้อนและเย็น การสมดุลร้อนและเย็นเนี่ยเราจะทราบได้ต่อเมื่อ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราสมดุลเนี่ยนะครับ เราจะมีความรู้สึกใน body เราในร่างกายเราจะรู้สึกเบาสบายตัวมีกำลัง ถ้าอยู่ในภาวะเนี่ยแสดงว่าร่างกายเราสมดุล คือไม่ร้อนเกินแล้วก็ไม่เย็นเกิน แต่ถ้าเกิดอยู่ในภาวะที่ร้อนเกินจะเป็นไง เดี๋ยวเรามาดูร้อนเกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพูดเย็นเกินนะอ่ะถ้าร้อนเกินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามักจะเป็นอาการเป็นไข้เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าตัวเราจะรู้สึกปวดเมื่อยและเมื่อเรามีอาการร้อนเนี่ยร่างกายเราจะมีการปวดตามกล้ามเนื้อ สังเกตไหมเวลาเฟิร์นเป็นไข้เนี่ยเฟิร์นจะปวดตัวไปหมดเลย การปวดเนี่ยนะครับมันคือการที่ร่างกายเนี่ยบีบเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ การเกร็งกล้ามเนื้อก็จะส่งอาการมาที่ประสาททำให้เรารู้สึกปวดเมื่อย ยกตัวอย่างเวลาเราเป็นไข้นะครับ สมมุติว่า เราตอนนี้เรายังไม่เป็นแต่ประมาณผ่านไปอีกสัก สองสาม ชั่วโมงเรารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเริ่มปวดเริ่มเมื่อยนะถ้าเราไปวัดประหลอดตอนที่เราครั่นตัวครั่นครั่นเนื้อครั่นตัวเนี่ยเราจะสังเกตเลยว่าอุณหภูมิเราจะสูงกว่าปกติปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึง สามสิบเจ็ดจุดสองเนี่ยคนปกติอยู่แค่นี้แต่เวลาเราตัวร้อนมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกปวดเมื่อย
อืม
ที่ปวดเมื่อยเพราะอะไรครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันพยายามจะบีบเอาความร้อนออกธรรมชาติของร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วเราคิดว่าตัวเราเนี่ยควบคุมนะครับแท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับจิตวิญญาณของตัวเราเนี่ยนะครับมันมีเขาเรียกว่าสัญญานะครับถ้าใครเรียนเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยจะรู้รู้จักสัญญา สัญญามันจะเป็นตัววิญญาณเราที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านในซึ่งเราไม่ได้ควบคุมมันแต่จริงๆแล้ววิญญาณเนี่ยมันควบคุมยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเวลาเราไปโดนน้ำร้อนลวกเนี่ยครับสมมุติว่ามือของเราเนี่ยอยู่ๆเราโดนน้ำร้อนมาลวกปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมครับว่าอีกไม่นานเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะแดงแล้วมันก็จะพองจะบวมและสักพักจะมีน้ำมานะครับทำไมถึงต้องมีน้ำเพราะว่าร่างกายรู้ว่าตรงนี้สัมผัสความร้อนอย่างรุนแรงเขาต้องการจะดับร้อนเขาก็จะดึงน้ำมาครับเพราะน้ำเนี่ยธรรมชาติมันมีความเย็นเขาก็จะดึงมาเพื่อทำให้เกิดความสมดุลนี่คือกลไกที่ทำหน้าที่เราไม่ได้สั่งนะครับแต่ตัวสัญญาในตัวเราเนี่ยคือสั่งคำว่าสัญญาถ้าเป็นภาษาคนทั่วไปอาจจะงงว่าไอ้สัญญาสัญญาไม่ใช่คำว่าเราสัญญากับใครนะหมายถึงว่าถ้าเราเรียนเรื่องเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยเราจะรู้ว่าวิญญาณเราเนี่ยนะครับมันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสัญญาสัญญาเนี่ยเป็นตัวที่คอยควบคุมเซลล์ต่างๆในร่างกายทุกเซลล์นะครับตั้งแต่หัวจรดเท้ายกตัวอย่างง่ายๆว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยวันไหนก็ตามที่รู้สึกว่าวันนี้เราเครียดเราสังเกตได้เลยนะครับว่าเราจะมีปัสสาวะที่สีเข้ม
อืม อืม
การที่เราฉี่ออกมาสีเข้มเนี่ยถ้าเราได้เอาฉี่นั้นมาใส่ในเช่นเราสมมุติเราฉี่ใส่ในขวดหรือใส่ในถุงเนี่ยนะครับถ้าวันไหนฉี่เราเข้มเนี่ยพอเราเอามือไปจับเนี่ยฉี่มันจะร้อนครับนะครับอันนี้ผมเคยทดลองมากับตัวเองก็คือเมื่อเราปัสสาวะร้อนเนี่ยเราสังเกตง่ายๆว่าทำไมสีมันถึงเข้มที่เป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าร่างกายเนี่ยรู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยภาวะของคนคนนั้นเนี่ยร้อนเกินเขาต้องการจะขับเอาความร้อนออกเช่นวิตามินแร่ธาตุที่เพื่อนๆรับประทานเข้าไปถ้ามันมากเกินมันให้พลังงานที่เยอะเกินเขาจะขับออกทางปัสสาวะเพื่อลดความร้อนที่มันเกินคราวนี้ความร้อนที่เกินก็ถูกขับออกมาทางปัสสาวะปัสสาวะนั่นก็จะมีสีเข้มเพราะว่ามันมีสารที่มันเป็นประโยชน์ที่มันเกินไปร่างกายพยายามขับออกเพราะไม่ใช่เวลาที่จะใช้ร่างกายเราฉลาดมากนะครับเขาทราบว่าเวลาไหนต้องใช้สารมากสารน้อยแต่ในทางกลับกันถ้าเป็นช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยเช่นช่วงฤดูหนาวๆเราไปอยู่ในหิมะจัดๆเนี่ยนะครับแล้วเรากินของที่มีวิตามินมีฤทธิ์ร้อนมากๆเลยร่างกายจะไม่ฉี่ออกมาเป็นสีเข้มแล้วร่างกายจะเก็บตัวสารที่ให้ความร้อนนี้ไว้แต่ฉี่ออกมาจะเป็นสีใสๆเพราะว่าร่างกายจะขับเฉพาะน้ำไม่ได้ขับสารที่มันให้ความร้อนจะเก็บสารนั้นไว้ที่ร่างกายขับน้ำเพราะอะไรครับเมื่อเวลาน้ำอยู่ในร่างกายมากๆแล้วเราไปอยู่ในที่เย็นเนี่ยน้ำเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่ธรรมชาติมันเย็นอยู่แล้วเมื่อน้ำไปอยู่ในที่อากาศหนาวๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวเรารู้สึกว่าต้องขับออกเพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเย็นจนทำให้เกิดการแข็งตัวได้ร่างกายพยายามให้น้ำน้อยที่สุดก็คือเอาน้ำออกพอน้ำออกปุ๊บร่างกายเราจะร้อนขึ้นเพื่อสู้กับความเย็นที่มันหนาวในบริเวณตรงนั้นอันนี้พอจะนึกภาพออกใช่ไหมครับทีนี้เมื่อกี้เราพูดแต่เรื่องร้อนเกินเดี๋ยวผมจะลองพูดถึงเย็นเกินบ้าง เย็นเกินคืออะไร เราอยู่ในประเทศไทยอ่ะมักจะร้อนเกินครับ เพราะว่าพวกเราเนี่ยมันอยู่ในเมืองร้อนอยู่แล้ว แต่เย็นเกินก็เกิดขึ้นได้ ในกรณีของคนที่ไม่ค่อยขยับร่างกาย ยกตัวอย่างง่ายๆว่าคนที่มีอายุมากนะครับ หรือว่าผู้สูงอายุผู้ชรา หรือคนที่มีอาการเจ็บขาเจ็บอะไรพวกนี้แล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้เดิน คนเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่กับที่นั่งหรือว่านอนอยู่บนเตียงอยู่นิ่งๆ ร่างกายไม่ค่อยได้ขยับ พอร่างกายไม่ค่อยได้ขยับเนี่ยภาวะของการเป็นหยินเนี่ยจะมาก หมายถึงว่าร่างกายมันจะอยู่ในโหมดเย็น คือไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อน พอเราร่างกายเราไม่ขยับเขยื้อนเนี่ยเลือดลมมันจะเดินได้ไม่ดี การที่เป็นลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่าอาการของการเย็นเกิน ซึ่งการเย็นเกินเนี่ยมันมีผล เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆนะครับว่าเย็นเกินเนี่ยดูยังไง ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาเราไปจับคนที่ตัวร้อนกับตัวเย็นเนี่ย ถ้าเราเอามือจับคนตัวร้อนเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมคนนี้มันร้อน เพราะว่าเราไปจับปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาร้อนกว่าเรา
อืม
ส่วนคนที่เย็นเกินเนี่ยเราไปจับเราก็จะรู้สึกเฮ้ยทำไมคนนี้มือเย็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้สัมผัสเราสามารถมองได้ด้วยตาเลย คนไหนที่ร้อนเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่าผิวเขาเนี่ยจะมีอาการแดง เส้นเลือดจะไหลกันอย่างรุนรุนเร็วรุนแรงนะครับ อันนี้คือจะร้อนเกิน แต่ถ้าคนไหนมือซีดๆแบบว่าไม่ค่อยมีสีเลือดแบบสีซีดๆอ่ะนะครับ พวกนี้คืออาการเย็น เพราะว่าเลือดลมเดินไม่ดีอย่างที่ผมบอกว่าอยู่บนเตียงไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย พวกนี้ต่อให้กินอาหารดีแค่ไหนนะครับ เลือดมันเดินไม่ดีมันก็จะไม่ได้เอามาใช้ถึงปลายปลายทาง เพราะฉะนั้นก็จะมีอาการเย็นเกิน แล้วเวลาเย็นเกินเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับร้อนเกินเลย
อืม
ไม่ว่าเราจะร้อนเกินหรือเย็นเกินเนี่ย ร่างกายเราอยู่ในภาวะไม่สมดุล ถ้าร้อนเกินเนี่ยนะครับ เราจะปวดเมื่อยไปหมด ส่วนเย็นเกินเนี่ยบางคนไม่เข้าใจเพราะไม่ค่อยได้อยู่ในที่เย็น แต่เวลาเราอย่างผมเนี่ยผมเรียนการบินนะ ผมเคยไปฝึกอยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวมากๆเลยนะครับ ติดลบเนี่ย
อืม
ปวดไปทั้งกระดูกเลย ปวดตัวไปหมด ปวดเหมือนกับตอนอยู่ในที่ร้อนเลย เนี่ยนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ
อืม
แต่อธิบายในคลิปเนี่ยบางคนไม่เคยมีประสบการณ์อาจจะไม่เก็ต แต่ผมเนี่ยอยู่ทั้งที่ร้อนมากๆแล้วก็ที่เย็น ซึ่งมันมีอาการเหมือนกัน คือร่างกายคนเราเนี่ยมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง เป็นจุดที่ภาวะที่สบายคือประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานี่ร่างกายจะชอบตรงนี้
อืม
หมายถึงอุณหภูมิข้างนอกนะ ส่วนอุณหภูมิในร่างกายเพื่อนๆเนี่ยจะต้องอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเจ็ดจุดสอง
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ยแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยวันนี้อะแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะ บางทีแดดออกเราก็ร้อน บางทีอากาศหนาวเราก็เย็น เราจะทราบได้ยังไง วิธีดูง่ายๆนะครับ เราดูตั้งแต่ตื่นนอนเลย ถ้าเกิดเราตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าเราตื่นมาปุ๊บเนี่ยเรามีขี้ตาไหลออกมาปุ๊บเนี่ย เราดูปุ๊บขี้ตามาปุ๊บเนี่ย แล้วขี้ตาเนี่ยถ้ามันมีสีเหลืองๆเขียวๆเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้ท่านร้อนเกินแล้ว
อืม
หนักไปกว่านั้นก็คือบางคนเนี่ยจะรู้สึก เอ๊ะทำไมในปากมันมีแผลวะเนี่ย เราไม่ได้กัดทำไมมันมีแผลตรงนู้นเลย อันนี้ให้รู้เลยว่าร้อนเกินนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่พบตรงนี้เลย ง่ายๆไปดูที่ปัสสาวะตอนเช้า เวลาเราฉี่ออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าฉี่เราสีเข้มเนี่ยแสดงให้รู้เลยว่าร่างกายในตับไตไส้พุงเราเนี่ยด้านในมันร้อนพอมันร้อนเนี่ยร่างกายไม่อยากจะเก็บความร้อนส่วนเกินมันพยายามขับออกให้เร็วที่สุดการขับออกให้เร็วที่สุดมีสองทางคืออุจจาระและปัสสาวะนะครับแต่ปัสสาวะนี่จะง่ายกว่าเพราะว่าปัสสาวะนี่วันหนึ่งเราปัสสาวะได้หลายครั้งส่วนอุจจาระนี่จะครั้งหนึ่งสองครั้งเท่านั้นนะครับอันนี้คือวิธีดูง่ายๆแต่ว่าบางคนเนี่ยมันจะมีอาการอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าร้อนหลอกเย็นหลอกคือแบบว่ายกตัวอย่างง่ายๆถ้าอาจจะฟังดูงงใช่ไหมครับคำว่าร้อนหลอกคืออะไรสมมุติเราเป็นไข้มากๆเนี่ยเราต้องรู้สึกร้อนใช่ไหมครับแต่มันจะมีบางภาวะที่เราหนาวสั่นทั้งๆที่เราเป็นไข้นั้นน่ะเคยเป็นไหมครับหลายๆคนคงนึกออกนั่นเขาเรียกว่าอาการเย็นหลอก เย็นหลอกคืออะไรครับคือการที่บางทีตัวเรามันร้อนมากๆเนี่ยร่างกายเราเวลาเราเป็นไข้เนี่ยแปลว่าร่างกายเราต้องการสร้างความร้อนอยู่ดีๆมันไม่ได้ร้อนเองนะครับเราไม่ได้ไปยืนตากแดดเราอยู่ในบ้านร่มๆทำไมตัวเราร้อนผู้ที่ทำให้เราร้อนนี่คือสมองครับสมองมันจะมีอยู่ต่อมอยู่ต่อมหนึ่งครับมันจะคุม system เกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญ พลังงานในร่างกายเมื่อเพื่อนๆรับสิ่งที่เป็นพิษเข้ามารับเชื้อโรคเข้ามารับไวรัสหรืออะไรต่างๆที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมแล้วร่างกายต้องการจะกำจัดสิ่งนั้นร่างกายจะดึงเอาเม็ดเลือดขาวหรือแอนพวกแอนติบอดีทั้งหมดมาจัดการเชื้อโรคในกรณีที่เชื้อโรคเนี่ยมันเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับร่างกายเนี่ยนะครับพยายาม ขจัดพื้นที่ไม่ให้ไอ้เจ้าเชื้อโรคเนี่ยมันกระจายตัวโดยการสร้างความร้อนขึ้นเพราะว่าเมื่ออุณหภูมิความร้อนมันสูงขึ้นเนี่ยนะครับการออกลูกออกหลานของเจ้าเชื้อโรคนี่จะเป็นไปได้ยากและมันจะเดินทางได้ยากแต่ถ้าอุณหภูมิอยู่ในภาวะปกติเนี่ยมันจะออกลูกอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นกลไกนี้ทำให้ร่างกายต้องสร้างความร้อนมากขึ้นเราเรียกว่าเป็นไข้ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยครับคนส่วนมากเวลาเป็นรู้สึกว่าตัวเองร้อนมักจะอยากกินน้ำเย็นเชื่อไหมครับว่าวิธีแก้อย่างนั้นไม่ถูกต้องเพราะว่าร่างกายมันตั้งใจจะให้เราร้อนแต่ถ้าเราไปกินน้ำเย็นปุ๊บเนี่ยมันก็จะงงเฮ้ยอะไรวะเราอุตส่าห์สร้างความร้อนแล้วทำไมมันเย็นอีกแล้วเขาก็จะสร้างความร้อนอีกมันจะเป็นวัฏจักรอุบาทนี้เราจะไม่จบแต่ถ้าเราเข้าใจกลไกมันเราเรารู้สึกว่าเราเป็นไข้ทีนี้เราไปเอาน้ำอุ่นๆนะกดแล้วมาดื่มนะครับพอร่างกายมันสักพักอยู่ดีๆมันมีน้ำอุ่นเข้ามามันจะบอกเฮ้ยพวกเราไม่ต้องสร้างความร้อนแล้วไอ้คนคนนี้มันกินของร้อนแล้วเว้ยนะครับสมองก็จะหยุดสั่งให้สร้างความร้อนพวกเราก็จะรู้สึกเหงื่อออกจะรู้สึกสบายซึ่งมันมันมันฟังดูไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นทั้งที่เราตัวร้อนแต่เราก็กินน้ำร้อนนะครับจริงๆแล้วแท้ที่จริงตัวที่ควบคุมอุณหภูมินั้นอยู่ในสมองของเราผมจะไม่ลงไปในรายละเอียดของเรื่องสมองนะครับเพราะมันจะทำให้คลิปยาวแต่ให้เพื่อนๆเข้าใจเขาเรียกว่าระบบของร่างกายจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ในกรณีที่เราเข้าใจเรื่องนี้ร้อนเย็นเนี่ยทำไมต้องพูดยาวขนาดนี้เพราะว่ามันคือแก่นของความแข็งแรงของร่างกายคนเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมองเรื่องหัวใจเรื่องขาเรื่องแข้งทั้งหมดเนี่ยนะครับเซลล์ต่างๆในร่างกายจะทำงานดีต่อเมื่อมันอยู่ในอุณหภูมิที่มันพอเหมาะ ถ้าอุณหภูมิมากเกินมันจะมีการหมุนเร็วของอิเล็กตรอนผมขอพูดถึง เรื่องที่ละเอียดนิดนึงนะครับก่อนที่จะอธิบายภาพรวมทั้งหมดก็คือว่าทุกๆอวัยวะในร่างกายเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านแล้วแต่ละเซลล์เนี่ยนะครับเมื่อเจาะลงไปแล้วเนี่ยส่วนที่เล็กที่สุดเขาเรียกว่าอะตอมนะครับเราทราบกันดีเราเรียนวิทยาศาสตร์พื้นฐานอะตอมนี่นะครับจะมีหน่วยอยู่สามหน่วยที่เพื่อนๆรู้กันดีก็คือตรงกลางเขาเรียกว่าเป็นนิวเคลียสนะครับรอบๆนิวเคลียสนี่จะมีตัวบวกหรือเรียกว่าโปรตอนนะครับคอยอยู่รอบๆนิวเคลียสและรอบนอกเนี่ยก็จะมีอิเล็กตรอนหรือเรียกว่าตัวลบนั่นเองนะครับที่เรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเอามาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้านี่คือตัวนอกอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีหลายชั้นชั้นนอกสุดนี่เขาเรียกว่าอิเล็กตรอนโคเวเลนต์นะครับตัวที่จะควบคุมความร้อนเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับเจ้าตัวอิเล็กตรอนเนี่ยแหละครับถ้าเพื่อนๆอยู่ในภาวะปกติเนี่ยอิเล็กตรอนจะหมุนพอดีพอดีนะครับเคลื่อนที่อย่างพอเหมาะเราจะสบายตัวไม่ปวดไม่เมื่อยแต่ในกรณีที่เราเครียดหรือเรากินพริกมากๆกินขิงมากๆกินของฤทธิ์ร้อนมากๆนะครับเช่นกินโสมมากๆอะไรเหล่านี้พอเรากินเข้ามามากๆเนี่ยอิเล็กตรอนจะหมุนเร็ว
อืม
พออิเล็กตรอนหมุนเร็วปุ๊บเนี่ยมันสร้างพลังงานมากถ้าคนนั้นใช้พลังงานเช่นไปวิ่งไปชกมวยไปเตะบอลอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนนั้นนอนอยู่กับบ้านกินกินนอนนอนสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะมีความร้อนที่สูงเกินนะครับและผมเคยพูดไว้หลายครั้งแล้วว่าความร้อนเนี่ยธรรมชาติมันจะวิ่งขึ้นที่สูงนะครับความร้อนที่มากเกินในร่างกายมนุษย์เนี่ยนะครับจะขึ้นมาที่คอบ่าไหล่จะทำให้ปวดเมื่อยตรงนี้และบางคนก็ขึ้นมาที่ศีรษะทำให้ผมร่วงบางคนเป็นสิวตามหน้า
อืม อืม อืมอืม
คนที่ไปกินเช่นไปกินถั่งเช่านะครับไปกินโสมหรือไปกินพริกมากๆไปกินขิงไปกินข่าไปกินฤทธิ์ร้อนนะพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราต้องเรียนในคลิปถัดๆมาว่าสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเย็นแบ่งยังไงอันนี้ฟังคร่าวๆให้เห็นป่าทั้งป่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายในต้นไม้ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือเมื่อท่านมีความรู้สึกว่าท่านมีความร้อนมากเกินนั่นแหละครับมันจะทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายทั้งหมดทำงานหยุดชะงักลงพอมันหยุดชะงักลงมันจะหยุดสร้างพลังงานเราจะรู้สึกหนักเนื้อหนักตัวครับเวลาเราเดินไปไหนจะรู้สึกหนักเนื้อหนักตัวที่เรารู้สึกหนักเนื้อหนักตัวเพราะว่าพลังงานเราน้อยลง
อืมอืมอืม
แต่ถ้ากรณีเนี้ยวิธีแก้ง่ายๆก็คือว่าเราต้องหยุดเอาของร้อนมาใส่ นะครับเราต้องทราบเมื่อเราทราบกลไกนี้เรารู้แล้วว่าเราหยุดเราร้อนเกินแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเอาร้อนมาใส่เพิ่มแล้วเรามีแต่ต้องเอาเย็นมาใส่แล้วเอาร้อนออก ถ้าเราทำแบบนี้สมมุตินี่ความร้อนนะครับถ้าเรายังความร้อนมาใส่มันจะยิ่งสูงขึ้นเราจะยิ่งเป็นหนักขึ้นแต่วิธีแก้คือเราต้องเอาความร้อนออกวิธีเอาความร้อนออกมีสองอย่างก็คือหนึ่งก็คือเราต้องอุจจาระปัสสาวะอย่างที่ผมบอกอย่างที่สองก็คือหลับให้เป็นเวลานะครับเช่นเรานอนหัวค่ำเรานอนหัวค่ำการนอนแต่หัวค่ำเนี่ยจะลดอุณหภูมิในร่างกายลงนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งคือการเอาเย็นมาใส่การเอาเย็นมาใส่เนี่ยมีง่ายๆสองอย่างหนึ่งคือการที่เรารับอินพุตเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการกินการทาการดมเดี๋ยวเราจะค่อยสอนไปนะครับว่าทำยังไงอันนี้คืออินพุตเข้ามาอย่างที่สองก็คือให้ตัวเราสงบจากด้านในเช่นว่าเรากินของเย็นแล้วแต่เรายังคิดวันๆคิดฟุ้งซ่านกังวลเรื่องงานคนนู้นคนนี้เราคิดแล้วอะดรีนาลีนมันก็จะหลั่งอะดรีนาลีนจะหลั่งตามคำสั่งของความคิดของเราในสมองถ้าเพื่อนๆกินของฤทธิ์เย็นกินใบโบวบกอะไรเหล่านี้กินฤทธิ์เย็นแล้วแต่ยังคิดร้ายอยู่คิดแง่ลบอยู่อิจฉาริษยาดูข่าวคนนั้นดูคือถ้าเราจิตเรายังร้อนเนี่ยต่อให้เรากินฤทธิ์เย็นสมองมันก็จะหลั่งสารอะดรีนาลีนออกมาอีกอะดรีนาลีนมันจะไปกระตุ้นการเผาผลาญมันก็จะไม่จบ นะครับ อันนี้คือเรื่องที่ทำให้เกิดความสมดุลขึ้น แล้วคราวนี้เมื่อเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ปัจจัยใดที่จะทำให้เราร้อนหรือปัจจัยใดที่จะทำให้เราเย็นนั้นนะเราก็คอยหลีกเลี่ยงนะครับ อันนี้คือความหมายคร่าวๆของการที่บอกว่าสมดุลร้อนเย็นมันเกี่ยวกับสุขภาพยังไง ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างก่อนที่จบคลิปนี้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผมแล้วกันนะครับ หมายถึงว่าเส้นผมบนบนบนหัวเราเนี่ยนะครับ ในในผมของคนเราเนี่ยมันจะเห็นที่ปรากฏอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าผมที่อยู่ด้านนอกนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีผมอีกส่วนหนึ่งคือผมที่เป็นรากผมนะครับ ซึ่งอยู่ด้านใน ผมเราเนี่ยเป็นตัวอย่างของเรื่องร้อนเย็นได้อย่างดี ธรรมชาติของรากผมเนี่ยนะครับ มันจะต้องอยู่ในในหนังของในหนังหัว ในหนังหัวเนี่ยจะมีเลือดมาเลี้ยงตลอด เลือดเนี่ยเป็นน้ำ เพราะฉะนั้น รากผมจะอยู่ในน้ำได้เนี่ย น้ำคือมีฤทธิ์เย็น รากผมจะอยู่ได้ รากผมต้องร้อน ไม่นั้นถ้าเย็นกับเย็นอยู่ไม่ได้ครับ รากผมมันถึงต้องมีฤทธิ์ร้อน มันถึงอยู่ในน้ำได้ก็คือน้ำเลือดนะครับ แต่ตรงปลายผมที่มันโผล่ออกมาเนี่ย มันต้องมาเจอแดด เจออะไรเนี่ยที่มีความร้อน เพราะฉะนั้นในผมเนี่ยจะต้องมีฤทธิ์เย็น ถามว่ามันเย็นได้ยังไง ก็เพราะว่ารากเนี่ยมันส่งน้ำเข้ามาในแกนผม แกนผมคนเราจะแบ่งเป็นสามชั้น อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ในเรื่องคลิปเกี่ยวกับเส้นผมนะครับ ผมแต่ละเส้นเนี่ยนะครับจะมีน้ำมาหล่อเลี้ยง แล้วก็จะออกทางเกล็ดผมนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีหนังศีรษะที่มันหรือหนังศีรษะที่แวว ให้ทราบไว้เลยว่าท่านอยู่ในพวกร้อนเกินนะครับ คำว่าร้อนเกินก็คืออาจจะเกิดจากการที่ท่านเป็นคนใช้ยาสระผมที่มีเคมีสะสม หรือท่านกินของที่มันทำให้ร่างกายร้อนเกิน หรือท่านเครียด หรือท่านนอนดึก หรือท่านอุจจาระไม่เพียงพอนะครับ ขับออกไม่หมด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ร่างกายร้อน แล้วเมื่อร่างกายร้อนเนี่ย นอกจากมันจะมากระทบเกี่ยวกับเรื่องผมแล้วเนี่ย มันจะทำให้ทุกระบบในร่างกายเราทำงานผิดปกติไปหมด โดยเฉพาะเรื่องอุจจาระจะสังเกตเห็นได้ชัด เมื่อท่านมีความร้อนที่มากเกินวันไหนอุจจาระจะแข็ง อุจจาระของเราเนี่ยนะครับ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นปกติดีเนี่ย มันจะออกมาเป็นลำครับ มันจะ คืออุจจาระเนี่ย มันจะมาเป็นเส้นเลย เพราะมันวิ่งมาตามลำไส้แล้วก็มาถึงลำไส้ใหญ่แล้วออกมา ถ้าอุจจาระของคนที่อุณหภูมิปกติเนี่ย เวลาออกมาจะออกมาอ่อนนุ่ม แล้วก็ไหลออกมาธรรมดา แต่ถ้าเราอุจจาระเราดูปุ๊บ เอ๊ะ วันนี้มันมา มันขาดตอนไว้แล้วมันมาเป็นเม็ด เป็นเม็ด เป็นเม็ด ให้เรารู้ไว้เลยว่าภายในตับไตไส้พุงไส้เราเนี่ยมันร้อน พอมันร้อนปุ๊บมันก็ไปเผาทำให้น้ำที่อยู่ในอุจจาระเนี่ยมันระเหิดเหยหายไปหมด พอมันอุจจาระมันไม่มีน้ำมาเป็นตัวเชื่อมให้มันเป็นกาวติดกันเนี่ย มันก็จะมาเป็นก้อนเล็กๆๆๆๆและสิ่งที่ตามมาคือมันจะแข็งแล้วมันจะไปบาดไอ้เขาเรียกว่าผนังลำไส้ของ
อืม
อ่าลำไส้ใหญ่
แล้วมันก็จะอึออกไม่หมดด้วยอย่างนั้นน่ะ
อึออกไม่หมด เพราะว่าลำไส้ใหญ่มันจะเป็นขยักอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเคยดูในการฉายด้านภายในของลำไส้ใหญ่เนี่ยลำไส้ใหญ่มันไม่ได้มาเป็นท่อเหมือนท่อ
เออ
พี วี ซี นะ มันจะมีการทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกคลื่นนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อจะมีการบีบรัด แต่ว่าธรรมชาติของคนที่อุจจาระแข็งเนี่ย มันบีบไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะมันแข็งแล้วมันไม่ใช่อุจจาระที่นิ่ม
อืม
ทีนี้ ถ้าเกิดเราแก้ที่ต้นเหตุเรื่องของสมดุลร้อนเย็นได้เนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออุจจาระเราก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับหน้าเราที่เป็นสิวขึ้นเห่อเต็มหมดมันก็ค่อยน้อยลงน้อยลง
อืม อืม
คือองค์รวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าวันนี้เฟิร์นชวนเพื่อนๆมาศึกษาสุขภาพแบบองค์รวมมาปรับสมดุลกันแบบองค์รวมเลย
อืม
ซึ่งจะทำยังไงเดี๋ยวเฟิร์นจะทำคลิปมาอีกเรื่อยๆ อย่างเมื่อกี้ที่พี่เอกพูดถึงตัวอย่างของสมดุลร้อนเย็นในร่างกายในเรื่องของปัญหาผมใช่ไหมมีตัวอย่างหนึ่งที่เฟิร์นอยากจะพูดเพราะว่าเป็นปัญหาหลักของคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้นั่นก็คือปัญหาโรคอ้วน
ใช่ใช่ อือฮึอือฮึ อืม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 
เออเพราะว่าสังเกตไหมว่าคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยหรือว่ามีภาวะอ้วนเนี่ยค่ะจะสังเกตว่าเขาจะรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายแล้วก็
อืม อืมอืม อืมอืม
หนักเนื้อหนักตัว
อืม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 
อึดอัด แล้วก็บางคนเนี่ยก็ส่งผลถึงผิวมีสิวหรือว่าบางคนก็ผมร่วงอันเนี้ยมันบ่งบอกได้เลยว่าคนที่มีไขมันหรือว่ามีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยมีการสะสมของไขมันใช่ไหมคะแล้วตัวไขมันเนี่ยมันร้อนถูกไหมพี่
อืม อืม อืมอืม อืมอืม ถูกต้องถูกต้อง
ไขมันเนี่ยมันเป็นตัวสะสมพิษดังนั้นเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะเดี๋ยวเราตัดตอนแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าในเรื่องของภาวะอ้วนกับความร้อนเย็นดีไหม
ใช่ ดีมากเลย
บางคนที่มีปัญหาผมก็เรื่องของผมกับภาวะร้อนเย็นดีไหม
ดีครับดีดี
จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นองค์รวมหมดเลยเดี๋ยวเฟิร์นจะเอาวิธีการในการทำสมดุลนะคะว่าเราจะปรับสมดุลยังไงจริงๆแล้วมันต้องแล้วแต่คนเลยอ่ะเออมันคือแบบแต่ละคนเนี่ยมีสาเหตุต่างกันที่ทำให้เสียสมดุลดังนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆนะรู้สึกว่าตัวเองกำลังเสียสมดุลอยู่นะคะก็ทักไลน์เข้ามานะคะพูดคุยแลกเปลี่ยนปรึกษาเราสองคนได้นะคะเพราะว่าเราสองคนทำมาแล้วนะแล้วก็และที่สำคัญก็คือเราสองคนทำโปรเจกต์ร่วมกับทีมทางการแพทย์ด้วยนะคะจะมีคุณหมอมีเภสัชกรเทคนิคการแพทย์นะคะก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาได้แบบองค์รวมเลยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ วันนี้คลิปนี้ก็ขอเป็นการแบบเขาเรียกว่าบอกให้เห็นป่าทั้งป่าก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยอธิบายสัดส่วนของต้นไม้แต่ละต้นกิ่งก้านใบอะไรพวกนี้ค่อยลงในรายละเอียดนะครับ
โอเคค่ะขอให้เพื่อนๆสุขภาพดีนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายครับ
บาย